บวบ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 รบรบปจปสัมปุยสบบรบปสรุก
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่ ROV อัปเดตมาใหม่ ก็จะมีระบบสายสัมพันธ์นะครับ แล้วซึ่งระบบนี้ก็จะมีอีโมจิแบบโบกมืออย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆบางคนนะครับ ขอให้ผมสอน แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนกันนะครับผม ซึ่งถ้าเราจะทำเราก็ต้องใช้ทั้งหมด 2 ID นะครับ ผมจะใช้ ID ที่ชื่อว่าชอบพุซซี่กับชอบหีนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ ID ชอบหีนะครับ ซึ่งเป็น ID หลักของผมเอง อันดับแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้นะ ตรงคลังนะครับผม กดเข้าไป แล้วก็มาตรง ตรงไหนนะ ตรงไอเทมอะ อันไหน อันไหน อันนี้ครับไอเทม แล้วท่านผู้ชมเห็นไอ้พวกที่เป็นดอกไม้ปะอันเนี้ย เราก็กดใช้เลยนะครับผม แล้วท่านผู้ชมก็เลือกชื่อ ID รองนะครับ ซึ่ง ID รองผมก็ชื่อชอบพุซซี่นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปพุซซี่ชื่ออย่างเท่ นี่นะครับ เราก็เจอแล้วเราก็กดส่งของขวัญเข้าไป ท่านผู้ชมจะส่งไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ผมจะส่งไปประมาณ10ก่อนก็แล้วกัน เพื่อเอาคะแนน 100 คะแนนนะครับ คะแนนความสนิท มากดส่ง เรียบร้อยครับ ส่งของขวัญ ทีนี้เราก็มีคะแนนมิตรภาพ 100 คะแนนแล้ว ขั้นตอนที่2นะครับ ให้เรามาอยู่ใน ID รองนะครับ ที่เราส่งดอกไม้ไปให้เมื่อกี้ คือชอบพุซซี่ X2 แล้วเราก็มาดูตรงจดหมายนะครับ แล้วก็ตรงระบบนะครับ นี่ แล้วเราก็มารับดอกไม้ที่ ID หลักชอบหีแล้วส่งมาให้ แล้วก็กดรับเข้าไป ถ้าเราไม่มากดรับใน ID รองคะแนนมิตรภาพก็จะไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนที่ 3 ให้เรากลับมาที่ ID หลักนะครับผม แล้วกดสังคม แล้วก็เพื่อน มา แล้วเราก็มาเลือกตรงความสัมพันธ์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เห็นไหมครับ ตอนนี้เรามี 104 คะแนนแล้ว อุ๊ย กดผิด ให้เราคลิกชื่อพุซซี่เลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ มันก็จะมีหลายความสัมพันธ์เลยนะครับ มีทั้งคู่รัก เพื่อนสาว คู่หู แล้วก็พี่น้องนะครับผม ซึ่งผมก็จะเลือกคู่หูไป แล้วก็กดส่งคำขอครับ ทีนี้เราก็กลับไปที่ ID รอง เอาล่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ID รองกันแล้วนะ แล้วเราก็มาเลือกสังคมนะครับ แล้วก็เพื่อน แล้วก็มากดตรงความสัมพันธ์ แล้วก็ตรง เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็มีความสัมพันธ์จะขึ้นเหมือนกับ ID หลักเมื่อกี้เลย แต่เราไม่ต้องสนใจตรงนี้นะครับ เรามาเลือกที่คำขอ แล้วกด ยอมรับนะครับ มากดไป ทีนี้ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้คู่หูระดับความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะเป็นคู่หูกับ ID หลักของเราแล้วนะครับ มาหลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาดูที่ ID หลักนะครับ แล้วเราก็มาเช็คว่าเราเป็นคู่หูกับ ID รองที่ชื่อว่าพุซซี่หรือยังนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็เป็นคู่หูกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้า ID ไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชอบผีหรือชอบพุซซี่นะครับ ให้เรามาส่งดอกไม้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าคะแนนมันจะครบประมาณ200นะครับ ให้คะแนนมันถึงอะเนี่ย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ID รองนะครับ เราก็ส่งให้ชอบหี ซึ่งขั้นตอนที่ผมสอนก็อาจจะงงๆหน่อย แต่มันก็ได้แน่นอนนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมใจเย็นๆและลองทำตามดู ถ้าใครไม่ทันก็ลองกอกลับไปดูนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็มาที่ ID ที่เราส่งดอกไม้ให้นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าเราต้องมารับด้วย ไม่งั้นคะแนนเราก็จะไม่เพิ่มนะครับ คะแนนมิตรภาพอ่ะนี่นะครับ กดรับไปแค่นี้นะครับ แล้วเราก็ส่งไปเรื่อยๆครับจนกว่าคะแนนมันจะครบ ถ้าท่านผู้ชมส่งคะแนนไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหมมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ คู่หูระดับความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นประมาณ 204 คะแนนนะครับ เราก็จะได้อีโมจิมานะครับผม หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมไปที่กล่องจดหมายเพื่อรับอีโมจินะครับ แต่ผมลืมอัดคลิปเอาไว้ ต่อไปเราก็มาที่คลังนะครับ แล้วก็มาที่ท่าเต้นนี่นะครับอีโมจิของเรา เราก็กดยืนยันเปิดไปครับผม แล้วก็กดใช้งาน แค่นี้นะครับ ก็เป็นอันว่าเราสามารถใช้อีโมจิแปะมือได้แล้วนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าเกมกันแล้วนะครับผมจะลองใช้อีโมจิแปะมือให้ดูนะ นี่นะครับ สมมติถ้าเราโบกมือคนเดียว มันก็จะขึ้นคนเดียวนะครับ มันจะไม่แปะมือให้ มันจะแค่โบกเฉยๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำอีก ID หนึ่งนะครับ มาผมจะทำให้ดู นี่นะครับ ตอนนี้ถ้ากดคนเดียวมันจะโบกมือนะ ท่านผู้ชมคอยดูดีๆ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะเปิดอีก ID หนึ่ง ซึ่งเราจะกดพร้อมกัน แล้วมันจะแปะมือให้นะครับ ท่านผู้ชมดู 3 2 1 โป๊ะ โป๊ะดิ เป็นไง ทีนี้เราก็จะได้แปะมือกันแล้วนะครับผม โอ้โหโคตรสุดยอดเลยท่านผู้ชม มา ผมจะทำให้ดูอีกทีนะครับ ปรับเป็นไง ทีนี้เราก็มาดูในทางของอีก ID หนึ่งนะครับ มันจะได้ดูหลายมุมมองนะครับ และคลิปเราก็จะได้ยาวด้วยนะครับผม มา เรามาเริ่มกันเลย กดแปะมือ ยังไง โคตรสวยท่านผู้ชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์และแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เรามาลองปรบมือกันอีกที โป๊ะ โอ้โห ยังสวย ถ้าใครทำไม่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ เพื่อผมจะหาวิธีแก้ให้ได้นะครับ สวัสดีครับ